สวัสดีครับ ผมวิธานจริยประเสริฐศิลป์ครับ
สวัสดีครับ ผมปวีโอภาสอุดมครับ ครับผมวันนี้นะครับเรามาพบกับรายการ MetalworkingUpdate ครับ ซึ่งจะเป็นรายการอัปเดตข้อมูลข่าวสารนะครับ ความรู้ใหม่ๆ ที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมการตัดเฉือนชิ้นส่วนโลหะนะครับ ที่จะมาอัปเดตกันในวันพฤหัสบดีครับอาจารย์ครับ
ครับก็ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วง Engineer อยากเล่านะครับที่เราจะมาพูดคุยข้อมูลทางด้านเทคนิคนะครับประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้นในภาคอุตสาหกรรมการผลิตของเรานะครับ
ครับ ครับ หัวข้อที่เราจะคุยกันในวันนี้นะครับอาจารย์
ครับ
เป็นเรื่องของตัว Cutting Tool Material ครับ
ครับ
เป็นเรื่องที่เราอยากจะเอาพื้นฐานมาคุยกันก่อนนะครับก่อนที่จะไปคุยในขั้นตอนของ
ครับ
Advanced ในตอนต่อไปนะครับอาจารย์ครับ
ครับ
โอเค อาจารย์ครับ เรื่องมันเป็นอย่างนี้นะครับอาจารย์ จากการที่ผมเข้าไปทำงานนะครับ เข้าไปสัมผัสกับลูกค้าเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
ผมได้มีการแนะนำตัว Cutting Tool นะครับ
ครับ
คาร์บายให้กับทางลูกค้านะครับ บางทีผมพบว่าวัสดุนะครับที่ทำ Cutting Tool เนี่ยมีให้เราเลือกค่อนข้างหลากหลายมากเลยนะครับอาจารย์
ครับครับ
จนบางทีเนี่ยเราก็เลือกไม่ถูกหรือว่าเลือกไปแล้วเนี่ยนะครับลูกค้านำไปใช้งานนะครับเกิดการแตกเสียหายได้ง่ายได้เร็วกว่าตัว
อืม
High Speed นะครับ
ครับ
ซึ่งไอ้ตัวคาร์บายเนี่ยหนึ่งราคามันก็แพงกว่านะครับสองผู้ผลิตก็บอกว่าอายุการใช้งานเนี่ยมันเร็วกว่า
ครับ อืมครับ
นะครับแต่ทำไมใช้งานจริงๆแล้วมันเกิดการแตกหักเสียหายได้ง่ายกว่านะครับผมอยากให้อาจารย์ช่วยขยายความในประเด็นนี้นะครับว่าเราเลือกการใช้งานถูกต้องไหมหรือว่าวัสดุนะครับของเครื่องมือตัดมันไม่ถูกประเภทครับอาจารย์ครับ
ครับ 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 ก็ก่อนอื่นนะครับเราคงต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับวัสดุคมตัดเนี่ยนะครับมันมีลักษณะที่แตกต่างกันนะครับไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็พื้นฐานในแง่ของการใช้งานหรือการแตกเสียหายของวัสดุคมตัดเนี่ยนะครับก็จะมีอยู่สองประเภทใหญ่ๆที่เราควรจะต้องต้องเข้าใจนะครับประเภทแรกเนี่ยเราเรียกว่าการสึกหรอหรือเราจะพบเรียกกันง่ายๆว่าการที่คมตัดเกิดการทื่อนะครับ
ครับ ครับครับ
ก็การสึกหรอในลักษณะนี้เนี่ยนะครับเกิดจากการเสียดสีที่เกิดขึ้นในปกตินะครับระหว่างคมตัดเองแล้วก็ตัววัสดุชิ้นงานที่เกิดการเสียดสีแล้วก็จะทำให้คมตัดเนี่ยเกิดการค่อยๆสึกหรอออกไปนะครับ
ครับ ครับ ครับ
หรือเกิดจากบางครั้งความร้อนที่เกิดขึ้นจากการตัดเฉือนเนี่ยนะครับทำให้ตัววัสดุคมตัดของเราเนี่ยเกิดการอ่อนตัวลงนะครับแล้วก็เกิดการสึกหรอขึ้นนะครับซึ่งทางแก้นะครับเราก็จำเป็นจะต้องใช้วัสดุคมตัดที่มันมีความแข็งที่สูงขึ้นนะครับ
ครับ ครับ
หรือเรียกว่าวัสดุคมตัดที่มันทนต่อความร้อนได้ดีนะครับก็จะทำให้อายุการใช้งานของตัวคมตัดของเราเนี่ยสามารถจะยืดอายุการใช้งานได้ยาวนานขึ้นนะครับ
ครับ
กับการสึกหรออีกลักษณะหนึ่งที่เราเจอบ่อยก็คือการที่คมตัดเกิดการแตกเสียหายนะครับประเด็นนี้ก็มาจากการที่วัสดุคมตัดของเราเนี่ยมีความแข็งเปราะเกินไปนะครับแล้วก็เวลาไปใช้งานนะครับอาจจะเกิด
ครับ ครับ ครับ
ประกอบกับแรงกระแทกที่เกิดขึ้นนะครับก็จะทำให้คมตัดของเราเนี่ยเกิดการแตกแล้วก็เกิดการกระเทาะขึ้นนะครับเราก็จำเป็นจะต้องไปเลือกใช้วัสดุคมตัดที่มันมีความเหนียวที่สูงขึ้นนะครับก็จะทำให้เราสามารถจะยืดอายุการใช้งานคมตัดของเราได้ได้ได้ยาวนานขึ้นนะครับ
ครับ ครับครับ ครับผม
ครับ
อ่าอาจารย์ครับผมขออนุญาตนิดนึงการเสียหายของคมตัดนะครับมันมีความสัมพันธ์กับประเภทของเครื่องมือตัดยังไงบ้างครับอาจารย์
ครับก็ขอเล่าประเภทของตัววัสดุเครื่องมือตัดก่อนนะครับก็คือโดยทั่วไปเราก็จะรู้จากวัสดุที่เป็น
ครับ
high speed นะครับที่เรามีการใช้งานกันมายาวนานนะครับก็วัสดุ high speed เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นวัสดุพื้นฐานที่มีความแข็งต่ำที่สุดในภาคอุตสาหกรรมที่เราใช้งานกันอยู่นะครับ
ครับผม
วัสดุที่มีความแข็งสูงขึ้นมาก็จะเป็นคาร์บายนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็มีบทบาทและมีการใช้งานกันในภาคอุตสาหกรรมต่างๆนะครับด้วยการที่มันมีความแข็งที่สูงกว่านะครับมี
ครับ ครับ
สามารถปรับสมบัติอะไรต่างๆได้ได้ดีกว่าวัสดุตัว high speed ดั้งเดิมค่อนข้างมาก
ครับ
นะครับแล้วก็วัสดุที่มีความแข็งที่สูงขึ้นไปก็จะเป็นตัวเซรามิกนะครับแล้วก็จะเป็น ซี บี เอ็น แล้วก็เพชรซึ่งมีความแข็งที่ที่สูงที่สุดนะครับ
ครับ
ทีนี้ในแง่ของของการ วัสดุแต่ละตัวเนี่ยนะครับก็จะมีกลไกในเรื่องของเกณฑ์ตัว
ครับ
วัสดุว่าวัสดุบางบางประเภทมีเกณฑ์ที่ละเอียดมีเกณฑ์ที่หยาบนะครับแล้วก็เรื่องของวัสดุที่เรามาประสานตัวเม็ดเกณฑ์ต่างๆตัวนี้นะครับก็จะทำให้ตัว
ครับ ครับ
วัสดุคมตัดของเราเนี่ยมันมีความแข็งหรือความเหนียวที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับก็จะเป็นตัวที่ช่วยทำให้อายุการใช้งานต่างๆของเราเนี่ยสามารถจะใช้งานได้ดีขึ้นยาวนานขึ้นนะครับ
ครับผม
ครับ
อ่าอาจารย์ครับแล้วทีนี้ผม ดูตัว cutting tool นะครับอย่างตัวเช่น
ครับ
insert นะครับเช่น
ครับ
insert เนี่ย
ครับ
ผมก็เห็นมาตรฐาน ไอ เอส โอ standard ที่ผู้ผลิตเนี่ยระบุไว้นะครับเป็นค่ามาตรฐานกลางๆนะครับก็ให้เราเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
สามารถที่เลือกใช้งานนะครับได้ได้อย่างเหมาะสมนะครับผมอยากให้อาจารย์ขยายความเรื่องของตัวมาตรฐาน
ครับ ครับ
ไอ เอส โอ ที่ผู้ผลิตแนะนำไว้หน่อยครับอาจารย์
ครับ ครับ ครับก็การการเลือกเกรดตัววัสดุคมตัดตามมาตรฐาน ไอ เอส โอ นะครับเมื่อเราเลือกเกรดเนี่ยนะครับได้ถูกต้องตามวัสดุที่เราต้องการใช้แล้วนะครับว่าเราเอาไปใช้ในเหล็กใช้สแตนเลสหรือใช้กับพวกเหล็กหล่อเนี่ยนะครับก็ทุกตัวก็จะมีค่าเป็นตัวเลขที่ระบุมาให้ว่าให้เกรดแต่ละตัวเนี่ยมันมีความแข็งเท่าไหร่นะครับโดยเกรดศูนย์ห้าเนี่ยก็จะเป็นเกรดที่มีความแข็งมากที่สุดนะครับจนไปกระทั่ง
ครับ ครับ ครับ
ห้าสิบ มีความแข็งน้อยที่สุดหรือห้าสิบ
ครับ
เนี่ยก็จะบอกเราว่าให้เกรดเนี่ยมันมีความเหนียวที่สูงขึ้นนะครับถ้าเราไปพบว่าให้คมตัดของเราเนี่ยนะครับมันเกิดการแตกหักเสียหายได้ง่ายนะครับเราก็จำเป็นต้องเลือกเกรดที่มันมีตัวเลขที่สูงขึ้นนะครับเราก็จะได้วัสดุมันที่มันมีความเหนียวมากขึ้นการแตกเสียหายที่มันเกิดขึ้นเร็วแล้วก็เป็นปัจจัยที่เราสามารถจะยืดนะครับอายุการใช้งานของตัววัสดุคมตัดเราได้ยาวนานขึ้นครับ
ครับ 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 ครับผมอ่าอาจารย์ครับแล้วประเด็นเรื่องของการสึกหรอของเม็ดมีดนะครับมีอะไรที่เราควรรู้อีกบ้างไหมครับอาจารย์
ครับก็ประประเด็นนะครับในแง่ของการสึกหรอเนี่ยนะครับมีสิ่งเรื่องของการสึกหรอ ตั้งแต่เรื่องของการเสียดสีนะครับที่เราเรียกว่าแรงเสียดทานนะครับหรือ
ครับ
friction ที่เกิดขึ้นระหว่างตัว ตัวมีดตัดกับตัวชิ้นงานนะครับตัวนี้ก็จะทำให้เกิดการเสียดสีและมีดตัดเราก็จะค่อยๆเกิดการสึกหรอไปนะครับเราก็อย่างที่ได้อธิบายไปก่อนหน้าเราก็แก้โดยใช้วัสดุมีดตัดที่มีความแข็งมากขึ้นนะครับ
ครับผม ครับ ครับ
และในระหว่างการตัดเฉือนเนี่ยก็จะมีเรื่องของความร้อนเกิดขึ้นระหว่างตัวชิ้นงานกับตัว
ครับ
มีดตัดของเรานะครับก็เกิดความร้อนที่เกิดขึ้นก็จะเป็นตัวเร่งทำให้มีดตัดของเราเกิดการสึกหรอนะครับมีเรื่องของแรงกระแทกที่เกิดขึ้นนะครับจาก
ครับ ครับ ครับ
เช่นพวกงานพวกงาน milling หรือการชิ้นงานบางตัวที่มันไม่ ผิวงานที่มันไม่สม่ำเสมอก็
ครับ
จะมีเรื่องของของการการกระแทกเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ตัวตัวต่อมาก็จะเป็นเรื่องของออกซิเดชันนะครับที่เกิดเมื่ออุณหภูมิสูงนะครับก็จะเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาเคมีนะครับกับออกซิเจนเข้าไปทำปฏิกิริยาตัวนี้ก็จะทำให้เกิดกลไกการสึกหรอที่ตัวมีดตัดของเราอย่างรวดเร็วขึ้นนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ครับ
ครับผม อาจารย์ครับ นอกจากประเด็นของการเลือกใช้วัสดุเครื่องมือตัดนะครับ ที่จะช่วยทำให้อายุการใช้งานยาวนานขึ้นแล้วนะครับ มีอะไรที่เราสามารถทำได้อีกบ้างครับอาจารย์
ครับก็ประเด็นในแง่ของตัว cutting tool เนี่ยนะครับก็ที่ทำให้มันเกิดการสึกหรอก็มีทั้งในตัว cutting tool หรือตัวเครื่องมือตัดของเราเองนะครับแล้วก็ประเด็นที่นอกเหนือจากตัวเครื่องมือตัดที่เราใช้งานนะครับอย่างเช่นวิธีการจับยึดต่างๆการหล่อเย็นเราหล่อเย็นด้วยวิธีการยังไงนะครับประเภทของชิ้นงานนะครับการ
ครับ ครับ
มันมีความแข็งแรงนะครับหรือรูปร่างของชิ้นงานนะครับไอ้ประเด็นนี้เราจะยังไม่ขอพูดถึงในคลิปนี้นะครับก็จะพูดถึงในส่วนที่เกี่ยวกับตัว
ครับครับ
cutting tool ที่นอกจากว่าเรื่องของการออกแบบ cutting tool ให้เหมาะสมกับการใช้งานแล้วนะครับและมีประเด็นหนึ่งที่เราคือเรื่องของการ coating นะครับการ
ครับ
coating คือการเคลือบเข้าไปที่ผิวของตัว cutting tool นะครับก็จะช่วยทำให้ตั้งแต่เรื่องของ
ครับ
ผิวของ coating เนี่ยจะมีความแข็งที่สูงกว่าตัววัสดุคมตัดนะครับแล้วก็ตัวผิว
ครับ
coating เนี่ยจะเป็นตัวป้องกันไม่ให้ความร้อนเนี่ยสามารถแทรกซึมจากบริเวณที่เกิดการตัดเฉือนเนี่ยเข้าหาตัว cutting tool นะครับทำให้ cutting tool เราเนี่ยเกิดการสึกหรอที่ได้ช้าขึ้นนะครับก็ช่วยให้การหล่อลื่นนะครับเศษเนี่ยสามารถจะไหลผ่านตัวผิวของตัว cutting tool เนี่ยได้ง่ายไม่เกิดการพอกของเศษที่เราเรียกมันว่า
ครับ
build up edge เนี่ยนะครับไม่ไม่เกิดขึ้นก็จะทำให้อายุการใช้งานของ
ครับ
cutting tool เนี่ยยาวนานขึ้นและหลายกรณีเราก็พบว่าอายุคมตัดของของเราเนี่ยนะครับสามารถยืดได้มากกว่าห้าเท่าด้วยซ้ำไปนะครับ
อ๋อ
ครับ
โอเคครับผมอาจารย์ครับ ก็สำหรับ ขอบคุณมากครับอาจารย์สำหรับความรู้ในวันนี้นะครับ ผมหวังว่าท่านผู้ชมนะครับคงได้รับประโยชน์จากการเลือกใช้วัสดุ Cutting Tool นะครับ และการแก้ปัญหาเรื่องของอายุการใช้งานได้อย่างเหมาะสมนะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่ชื่นชอบเนื้อหาของคลิปวิดีโอนี้นะครับ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ และฝากกดกระดิ่งติดตามนะครับ เพื่อไม่ให้ทุกท่านพลาดข่าวสารดีๆจากทางทีมงานนะครับ
ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับเราสองคนและก็ทีมงานทุกคนนะครับก็ขอขอกล่าวลาทุกท่านไปนะครับโปรดติดตามของเราได้ใน ตอนต่อไปนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ